มาครับวันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายคาซองหน่อยนะครับตัวเตี้ย Z Edition นะไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยไหนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรวมให้ดูวันนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยๆนะครับใครที่ตามหารถไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับก็บอกเลยว่าหารถไว้ใช้ช่วงสงกรานต์นะต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะช่องนี้ก็เป็นช่องที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับแต่ก่อนผมทำเป็นไม่ใช่แต่ก่อน ผมทำเป็นช่อง4ประตูไว้นะครับอย่าไปรบกวนของคนที่ชอบ4ประตูเนาะ ก็จะดึงแยกออกมาฝากกดติดตามด้วยใครที่เป็น FC หรือเป็นแฟนคลับของแมนน้อยนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูคันแรกก่อนเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอเกริ่นสักนิดนึงนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพนะผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านพ้นอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศเนาะอยากได้แค่ติดต่อมานะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมเลยครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีจะมารวมนะครับในส่วนของกระบะนะครับแคปเนาะก็จะเป็นในส่วนของแคปเตี้ยแคปสูงนะก็จะรวมๆกันไปส่วน4ประตูผมก็จะผ่านไปนะครับแต่ใครชอบคันไหนนะสามารถมาดูได้นะผมมี2ช่องนะทั้งช่อง4ประตูช่องแคปเลยอันนี้ก็ดึงออกมาทำเป็นช่องใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับไม่มีเสียหายจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปนำเสนอรถใหม่ๆนะครับรถสวยๆให้ได้ดูกันนะครับก็ถือว่าเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ผมนี่เหนืออยู่แล้วครับปล่อยรถมา 300-400 คันแล้วอยู่ที่นี่มา30 ปีแล้วนะครับลูกค้าส่วนมากก็จะซื้อสดกันทั้งนั้นนะครับ <laughs> บอกเลยว่าซื้อสดนี้บอกเลยว่าค่าคอมไม่ได้แต่ขายเอาสังคมครับนะขายเอาเพื่อนเอาฝูงขายเอามิตรภาพนะครับราคาคุยกันเองได้แล้วก็รถคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับเพราะว่าเพชรยนต์นี่ติด1ใน3ของประเทศนะครับเรื่องคุณภาพรถเราได้ที่1ของประเทศมาในปี 67นะครับแข่งกัน 3,000 ถึง 5,000 เต็นท์นะครับเพชรยนต์ก็ได้ที่1มาของประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นรางวัลที่เราภูมิใจที่สุดเนาะก็ขอบคุณลูกค้ามากๆครับนะที่กดติดตามนะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูคันแรกก่อนเลยครับตัวนี้ก็เป็นตัว Z Edition นะครับไปทะเบียนลำปางเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ทะเบียน 6981นะตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะตัวหน้าโอ้โหนะ หน้าใหม่ครับราคาดีด้วยนะ คันนี้บอกเลยว่าราคา 439,000 ครับ 2.4 ตัว NT Z Edition นะครับเป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อยไม่ใช่ล้อกระทะนะครับถ้าตัว NT แล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวยเลยคันนี้เลขไมล์ 4,000 นะครับนะคันนี้เลขไมล์ 4,000 รถปี 2023นะอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมา อ่ะเมื่อกี้ต่อนะครับเมื่อกี้ก็มีลูกค้าโทรเข้ามานะย้ำอีกทีว่าเลขไมล์ 4,000 เท่านั้นครับเลขไมล์ 4,000 นะราคา 439,000 ยังไงก็คุ้มครับผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มครับเพราะอะไรครับเกียร์ manual สวยๆนะครับพวงมาลัยสวยๆหน้าจอสามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้นะครับบลูทูธได้ครบจบเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะครับไม่ใช่ 7 นิ้วนะครับหน้าจอใหญ่นะแล้วก็ตัวแดชบอร์ดสวยๆด้านบนสวยๆแจ่มๆตัวนี้สภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ตัวอยู่แล้วนะแคปอยู่ในสภาพดี นะครับแคปในสภาพดีเดี๋ยวเบาะนี้ผมหามาใส่ให้นะไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนาะในส่วนของตัวหัวน็อตครับสวยๆเดี๋ยวผมมาถ่ายแยกให้อีกรอบนึง นะครับอันนี้ก็ถ่ายรวมไปก่อน นะถ่ายรวมไปก่อนก็เลขไมล์ 4,000 ครับไม่ใช่ 40,000 นะครับเลขไมล์ 4,454 ครับอันนี้คือรถยึดนะครับรถยึดมานะครับยังไงก็คุ้มครับรถสภาพป้ายแดง 439,000 ราคาหายไปเกือบ 200,000 200,000 กว่าด้วยซ้ำ นะครับ liner สวยๆแจ่มๆนะแล้วก็ด้านหลังก็ถือว่าโอเคเลยนะผมให้ดูก่อนนะโอ้โหพายุเข้านะ พายุฤดูร้อนนะครับ Z Edition ตัวเตี้ยตัวนี้ไมล์ 4,000 439,000 นะครับใครอยากได้ไปใช้งานติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับแล้วก็ในส่วนของนาวาร่านะครับก็จะถ่ายรวมไปเลยนะครับนะถ่ายรวมไปเลยวันนี้นิสสันนาวาร่าตัว Black Edition สีแดงคันนี้ครับทะเบียน 528 นะครับเป็นแคปยกสูงนะ ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะเป็นตัวคาลิเบอร์ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับเป็นสีแดงดำตัวนี้เลย นะครับเกียร์ manual เนาะ Black Edition ชุดแต่งพิเศษจากโรงงานครับของแท้แน่นอนสติกเกอร์อยู่ครบปกติไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น piano black ครับป้ายกับป้ายทะเบียนสวยๆนะลิ้นสีส้มมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับกล้อง 360 องศาครบจบครับ ผมชอบอย่างหนึ่งนะนาวาร่าคือออปชั่นไม่กักครับนะพวงมาลัย multifunction นี่เลยนะเลขไมล์ 28,000 ราคา 389,000 นะครับรถปี 2020 ย้ำอีกทีว่ารถปี 2020 ครับเลขไมล์แท้แน่นอน 28,000 นะครับกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ และที่สำคัญนะแคปนาวาร่ามีแอร์ให้ครับ มีแอร์หลังให้ครบจบนะในส่วนของคานนะครับนะคานนี่เลย โอ้โหเห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ นี่ไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงแล้วครับนะดูผ่านกล้องผมนี้ก็เหมือนเห็นรถตัวจริงแล้วอยากได้ก็เข้ามาด่วนๆนะครับ และที่สำคัญครับ นะ liner สวยล้อแม็กของแท้จากทางนิสสันนะครับอันนี้คือ Black Edition ของแท้เลยนะ สติกเกอร์ของแท้นะครับ กล้องถอยชัดๆนะครับนะกล้องถอยชัดๆใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลย เนาะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคันอ้าวพี่สวัสดีครับพี่ <laughs> วันนี้มาทำอะไรพี่วันนี้ ครับมาโอเคเลยนะเมื่อกี้ก็เจอลูกค้าเก่านะครับก็ทักทายกันเป็นเรื่องปกตินะบอกเลยว่าเราเป็นกันเองที่สุดแล้วมาอีกคันหนึ่งครับคันสีเทาดำนะป้ายทะเบียนชลบุรีนะครับคันนี้ป้ายทะเบียน8576นะครับนะ8576สีเทาดำนะตัวหน้าหมูป่านะครับหน้าใหม่เรียบร้อยผมให้ดูก่อนหน้าใหม่เรียบร้อยนะหน้าหมูป่ากระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น no black ตัวนี้ครับ 419,000 คันนี้เลขไมล์ 20,000 นะครับนะเลขไมล์ 20,000 2.4 ตัว NT Z Edition นะครับเกียร์ manual ผมให้ดูก่อนด้านใน นะครับ นี่เลยนะ ด้านในนะครับแล้วก็อันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตอนนี้ครับในเรื่องของออปชันที่เป็นเกี่ยวกับ ระบบเครื่องเล่นนะครับ Toyota ไม่ค่อยห่วงแล้วนะครับนะส่วนมากจะห่วงในการพวก Apple CarPlay ใน Android Auto ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมาขนาดนี้คือตัว NT นะครับ ให้มาครบราคาดีครับ 419,000 เลขไมล์ 20,000 เท่านั้นนะครับด้านในสวย นะครับด้านในตัวเบาะแคปนี้เป็นในส่วนของนี่ครับ เบาะหนังแบบนี้เลย นะครับเบาะหนังแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวคานนะครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม เนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะคันนี้ยังไงก็คุ้มครับ รถปี 2022รถปี 2022 นะครับกระดูกงูผมขออนุญาตดึงครับ นี่ครับของแท้อยู่แล้วนี่คือรถผมเอามาตั้งแบบว่าล้างแล้วขายเลยนะ คือรถไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ ผมให้ดูก่อนนะความชัดเจนผมคือนี่ นะ การวงการตีเส้นนะครับยังไม่ได้ถูกลบออกนะนี่คือรถเข้าใหม่นะครับ นี่คือรถเข้าใหม่นะครับโคตรเงานะสีเทาดำสีหายากด้วย นะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับคันนี้ไม่ 20,000 ราคาดีราคาดีนะครับอยากได้ติดต่อมาแล้วก็คันนี้ผมเพิ่งรีวิวไปนะรีวิวเดี่ยวเลยนะตัว J พัท ที่เป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อย นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้เกียร์ออโต้นะมีแคลิบอยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะครับนะใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับ 409,000 นะครับนะคันนี้ 409,000 เลขไมล์ 110,000 ไม่ได้ถือว่าเยอะนะเทียบกับปีรถปี 2019 นะครับเป็นตัว J พัทไม่ใช่ตัว J นะครับนะ J พัทนะ J บวก นะครับตัวนี้เป็นตัวหน้าหล่อนะกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น no black ตัวนี้กับป้ายทะเบียน 1648 แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับและที่สำคัญด้านในนะผมขออนุญาตให้ดูก่อน ด้านในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัว เลขไมล์นะครับนะ 110,000 เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับและที่สำคัญครับแดชบอร์ดสีสวย นี่หน้าจอเดียวกันกับตัว Fortuner นะครับที่เป็นตัวแชมป์นะครับนะตัวแชมป์ได้ออปชั่นมาเป็น Fortuner แล้วเรียบร้อยนะครับนะสามารถเล่น CD DVD ได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้และในส่วนของเกียร์ออโต้มีในส่วนของ Eco แล้วก็ Power Mode ครับครบจบนะครับ150 แรงม้าเครื่องยนต์เดียวกันกับตัว 4 ประตู นะครับมีให้แล้วเรียบร้อย นะครับ ข้อดีของ Toyota คือได้แบรนด์นะครับนะยังไงก็ได้แบรนด์นะครับลดราคาดีนะครับ แล้วก็การ service ถูกนะการ service ถูกแล้วก็4ประตูผมก็มีนะแต่ผมวันนี้ผมจะไม่ถ่าย4ประตูให้แต่4ประตูในส่วนของตัว D-Max นี้มีทั้งตัว Z p e c t i c ตัว M นะครับปี 24 ไอตัวนี้ปี 23.24 นะครับไมล์ 30,000 นะไมล์ 30,000 นะครับ บอกเลยว่าเราได้มานะครับนะก็จะถ่ายโฉบๆให้นิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว นู่นเดี๋ยวผมพาไปนะ Z Edition สีขาวอีกตัวหนึ่งนี่เลย นะครับสีขาวอีกตัวหนึ่งนะโอ้โหเงามากนะป้ายทะเบียน5881ครับ ทะเบียน5881ยังไงก็คุ้มนะตัวหน้าหมูป่า นะครับนะตัวหน้าหมูป่ามาแล้วนะครับ ทำไมเขาเรียกหน้าหมูป่าใช่ไหมครับเขามีเขี้ยวนะ นี่มีเขี้ยวเหมือนหมูป่าเลย ดุนะหน้าดุขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นตัวหน้าหล่อนี่แบบนี้นะครับ เขา แค่นี้ก็หล่อแล้วนะ มาเป็นหน้าหมูป่าอีกหล่อเข้าไปอีกนะครับ หล่อแบบดุดุ นะครับโอเค ตัวนี้ 379,000 ราคาดีนะเลขไมล์ 120,000 นะเพราะว่าราคามันจะขึ้นอยู่กับเลขไมล์แล้วก็ปีแต่รถปีนี้ได้ปี 21นะครับ 379,000 ใครคิดว่าพวกนั้นราคาตึงไปนะครับผมแนะนำคันนี้ นะครับไม่ได้ถือว่าเยอะนะไม่ได้ถือว่าเยอะนะคันนี้ราคา 379,000 นะครับ นี่เลยเหมือนกันทุกอย่างนะครับนะเหมือนกันทุกอย่างแต่อยู่กับที่เลขไมล์นะครับเลขไมล์ 129,000นะ 129,000 ราคา 379,000 นะครับราคาดี นะถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะตัว Z Edition ด้านข้างครับล้อแม็กสีสวยแจ่มๆนะครับพื้นที่อาจจะแคบนิดนึงนะครับ พื้นที่อาจจะแคบนิดนึง liner สวยๆแจ่มๆเลยนะครับด้านข้างก็ถือว่าโอเคเลย ใครอยากได้ไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ มาตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีแล้วนะครับนะสำหรับเครื่องยนต์ 2.8 ตัว G นะครับนะที่มีระบบ IMT นะครับส่วนมากระบบนี้จะไปอยู่ในส่วนของที่เป็นขับ 4 นะครับระบบ IMT คืออะไรระบบสมองกลอัจฉริยะเวลาเราเหยียบคลัตช์นะครับมันเป็นเกียร์ manual นะผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับมันเป็นเกียร์ manual นะคนขับเกียร์ manual จะรู้ดีอยู่แล้วเวลาเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์มันจะมีการกระตุก นะครับนะหรือจะมีการ เลียคลัตช์หรือการอะไรประมาณนี้นะครับระบบ IMT จะเข้ามาช่วยในส่วนของเวลาเราเหยียบคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ นะครับให้มัน smooth ยิ่งขึ้น นะครับระบบนี้จะมีในส่วนของที่เป็นขับ 4 แต่ตัวนี้จะเป็นระบบที่อยู่ในขับ 2 และเป็นรุ่นเดียวนะครับเป็นรุ่นเดียวที่มีนะตัวหายากแล้วเรียบร้อย และได้เครื่องตัว 2.8 และได้ตัว G ด้วย ราคาดีนะคันนี้ราคาดี 379,000 ครับนะเป็นตัว 2.8 ตัว G Prelander ครับปี 2016 เลขไมล์ 170,000 เทียบกับปีแล้วไม่ได้ถือว่าเยอะครับ เทียบกับปีแล้วไม่ได้ถือว่าเยอะเดี๋ยวผมให้ดูป้ายทะเบียนก่อน 5864 นะป้ายทะเบียน 5864 ตัวนี้เป็นกระจังก่อนหน้าหล่อนะครับเป็นกระจัง 3 ชั้นตัวหน้าแชมป์ นะครับจะเหมือนหน้าแชมป์เลยนะครับนะตัวนู้นจะเป็นตัวหน้าหล่อนะตัวนี้ยังคงเป็นหน้าแชมป์อยู่ นะครับเครื่อง 2.8 ตัวนี้ IMT ระบบจัดเต็มครับ ไม่มีขายแล้วนะครับบอกเลยว่าใครไวกว่าได้ก่อนนะครับนะสำหรับคันนี้ นะครับด้านในนะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้แล้วเรียบร้อย นะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอเดียวกับ Fortuner ปี 2018 นะครับปี 2017 ปี 2018 เลยเพราะว่าผมขับ Fortuner อยู่นะครับและที่สำคัญนี่ครับที่ผมบอก นะ IMT Eco Power Mode ครับ นะส่วนมากระบบพวกนี้จะไปอยู่ในส่วนของขับ 4 ทั้งหมดแล้วเบาะหนังแบบนี้เลยนะไม่ขาดไม่ยุบตัวเบาะหนังแท้แน่นอน เบาะหนังแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของยางนะผมเปลี่ยนใหม่ให้4เส้นแล้ว นะครับยางผมเปลี่ยนใหม่ให้4เส้นแล้วไม่ต้องห่วงลูกค้าต้องได้ของดีกลับบ้านแน่นอน Prerunner ยกสูงตัวนี้ครับ liner ถือว่าสวยถือว่าแจ่มและที่สำคัญครับตัว G มีกล้องถอย กล้องถอยแท้จากโรงงานนะครับกันชนด้านหลังก็ถือว่าโอเคเลย คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับแถมแค่กันสาดให้จบครับสวยมาก นะครับนะคันสีขาวด้วยใครตามหาอยู่ก็ห้ามพลาดเลย นะครับก็ประมาณนี้นะอย่าพาไปดูคันอื่นอีกนะครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะขอมาเป็นตัว cab ในส่วนของตัว D-Max ก่อนนะ 1.9 นะครับนะตัว X Series ตัวแรกนะครับนะ X Series ตัวแรกอันนี้เกียร์ manual เหมือนกัน นะครับนะเกียร์ manual เหมือนกันตัวนี้ก็มี roll bar ของแท้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับล้อแม็กนะครับของแท้จากทางโรงงานครับยางใหม่ นะยางใหม่ครบจบครับและที่สำคัญด้านใน อาจจะเป็นพวงมาลัยเหมือนคล้ายๆเหมือนตัว Mu X นะครับ ก็หน้าจอนะมีมาให้ นะครับเป็นหน้าจอ touch screen แล้วเรียบร้อยนะครับหน้าสภาพหลังคาด้านบนเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวเบาะนี้เป็นเบาะ X Series นะ cab ด้านข้างด้านในก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน นะครับ ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยเลยนะเปิดมารถหอมเจี๊ยบครับนี่แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะครับตรงประตูเนาะมีเขียนคำว่า X ให้ นะครับนั่นก็บ่งบอกว่าเป็นตัว X Series เนาะ ก็บ่งบอกว่าเป็นตัว X Series เลยนะ ด้านหน้าสวยนะครับเป็นกระจังด้านหน้า2ชั้นนะครับเป็นกระจังด้านหน้า2ชั้น นะ ก็ถือว่าโอเคนะอีกหนึ่งคันนะครับแต่ถ้าเป็นตัว แต่ถ้าเป็นตัวใหม่มันจะเป็นเขี้ยวแดกคูล่านะเป็นกระจังด้านหน้าเป็นเขี้ยวแดกคูล่าลงอันนี้มันจะขึ้นนะครับเป็นยักษ์นะเป็นหน้ายักษ์เขาเรียกหน้ายักษ์นะครับ ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคันนะครับนะแล้วก็มาในส่วนของตัว cab ครับในส่วนของตัว Revo เป็น Prerunner ยกสูง นะครับนะ 2.4 นะครับนะ 2.4 ตัว E นะครับตัวนี้ป้ายทะเบียน 8615 ตัวหน้าหล่อครับกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น No Black ตัวนี้ นะครับตัวนี้ราคาดีนะครับนะราคาดีราคาอยู่ที่ 439,000 นะสันเหลี่ยมด้านข้างให้ดูก่อนนะครับ 439,000 ไมล์180,000ไม่ได้ถือว่าเยอะครับสำหรับเครื่องโตโยต้ารถปี 2019 นะครับรถปี 2019 ถือว่าสวยถือว่าแจ่มเลย เนาะใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้นะครับหารถไปใช้งานในช่วงสงกรานต์หรือกลับก่อนสงกรานต์ครับขับกลับบ้านปลอดภัยพาครอบครัวกลับบ้านปลอดภัยครับ หารถไปใช้งานกันเถอะครับนะไม่ต้องไปต่อคิวที่บขส.ไม่ต้องไปซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับนะให้มันยุ่งยากราคาแพงมีรถตัวเองนะยังไงครับเติมน้ำมันน้ำมันก็น้ำมันตัวเอง นะครับจะได้พาครอบครัวไปเที่ยวด้วยนะกับต่างจังหวัดเลยครับ มีรถไปใช้งานยังไงก็คุ้มครับนะไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับส่งแฟนไปทำงาน เนาะปลอดภัยนะครับไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝนนะครับ ที่เราซื้อกันเพราะเหตุผลนี้แหละครับ นะเพื่อความสะดวกสบาย นะครับไอ้เรื่องเงินนะครับ หาตอนไหนก็ได้นะครับนะซื้อตอนไหนก็ได้ส่วนมากคนจะคิดอย่างนี้นะแต่มีรถไปใช้งานยังไงก็สบายสะดวก กว่านะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ก็ยังไม่ได้การติดจองนะครับนะ8615นะป้ายทะเบียนจำไว้แล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังอีกคันหนึ่งนะครับ ผมพาไปดูด้านหลังอีกคันหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นตัว4ประตูนะที่มีแคลิบอยด้านหลังนะครับ แต่ใครอยากดูเข้าไปดูได้นะครับ รถมือ2แมนเพชรยนต์นะครับนะช่องนี้แมนเพชรยนต์รถมือ2นะสลับกันหน่อยนะ ตัวนี้ป้ายทะเบียน4420นะป้ายทะเบียน4420ตัวหน้าหมูป่านะหน้าใหม่รถปี2000ถ้าผมจำไม่ผิดนะปี2022จริงๆด้วยนะปี2022เลขไมล์ 20,000 เหมือนกันนะครับนะส่วนมากตัว Z มาผมจะเลขไมล์ 20,000 กันทั้งนั้นเลยนะ ราคา 49,000 ครับนะ 2.4 ตัว NT Z Edition นะครับ ตัว Smart Cab โอ้โหชื่อยาวเหลือเกินนะครับ ก็ถือว่าสวยถือว่าแจมอีกหนึ่งคันนะตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะแต่ประตูล็อกนะครับนะประตูล็อกไม่เป็นไร นะครับนะแต่ภายในเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยที่ผมรีวิวมานะครับก็ประมาณนี้นะก็มาอัปเดตกันให้ดูนะครับนะเป็นอัปเดตคาลานนะครับใครที่ตามหารถไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีใครอยากสอบถามปัญหาอะไรไหมเกี่ยวกับการ ออกรถหรือการอะไรนี้โทรมาได้นะครับนะผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับไม่ซื้อกับผมก็ไม่เป็นไรมาปรึกษาผมได้พี่ครับผมไปโดนเต็นท์อื่นมาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ถูกต้องไหมครับพี่นะครับโทรมาได้นะ ให้คำปรึกษาด้วยนะครับนะแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยนะครับนะว่าการจัดไฟแนนซ์การโดนปรับดาวหมายถึงอะไรพี่ทำไมผมโดนปรับดาวพี่ครับอาชีพผมเป็นอย่างเงี้ยผมสามารถซื้อรถได้ไหมนะครับผมทำอย่างเงี้ยสกอร์ผมขึ้นอะไรผมมีเครดิตผมอยากทราบเครดิตว่าผมสามารถซื้อได้ไหมนะครับ เซลล์ที่ดี ผมบอกงี้ไว้ก่อนนะเซลล์ที่ดีนะครับ ต้องสอบถามลูกค้าก่อนจัดไฟแนนซ์ นะครับนี่คือข้อดีนะครับ นี่คือข้อดีของเซลล์ที่ดีนะ คือลูกค้าติดปัญหาอะไร เพราะว่าผมมีธนาคารหลักประมาณ10 สถาบันนะครับ ธนาคารหลัก 5 leasing อีก 5 สถาบันการเงินมีเยอะมาก เพราะว่าผมเป็นเต็นท์ใหญ่ ระดับประเทศนะครับ ก็จะมีไฟแนนซ์มานั่งรอทำเคสอยู่นี่เลย นะครับ ถ้าผมสอบประวัติแล้วลูกค้าไม่สามารถไปธนาคารหลักได้ ผมจะพาไป leasing นะครับต้องอย่างนี้ไม่ใช่ว่าพาลูกค้าเอาบัตรประชาชนมาครับเดี๋ยวผมเสียบเช็คเครดิตให้นะครับ ยังไม่ได้ถามอะไรเลยนะว่าลูกค้าซื้อได้ไม่ได้นะครับ ต้องถามก่อน เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเครดิตไม่เหมือนกัน นะครับเขาอาจจะติดนู่นติดนี่ล่าช้านะ ไปธนาคารหลักไม่ได้แต่ไป leasing ได้ เอาไปเอามาไปเสียบปุ๊บไปที่ไหนก็ไม่ได้นะครับนะแค่ติดต่อมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอปิดฉากด้วยรถ 400 คันนะครับนะทั้งหมดนี้เลยนะเต็นท์ใหญ่สุดในมีนบุรีครับในย่านเสรีไทยด้วยเนื้อที่ตัวเอง มีเต็นท์เดียวครับที่ซื้อที่ทำเต็นท์นะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ สวัสดีครับ